เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็มา ให้ข้าวลูกนกนะครับ ลูกนกมัน ตกมาจากรังนะครับ พอดีหลานนะครับ หลานเอามาให้นะครับ อ บอกว่าไม่มีเวลาเลี้ยงนะครับ ก็คือเอามาหลานเอามาให้บ่อยนะครับ ก็ปีหนึ่งน่าจะสองสามตัวนะครับ ก็คือ น่าจะเป็น ลูกนกพวกลูกนกเขานะครับ นกเขาชวานะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นวิธีสอนอ่าสอนการให้ข้าวสำหรับ อ่าอ่าเทคนิคของผมนะครับ ก็คือทั่วไปแหละครับ ก็คือ มันจะกินข้าวเองไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องกรอกนะครับ กรอกใส่ปากมันนะครับ อ่าก่อนที่จะดูนกนะครับ ก็คือเดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ นี่นะครับ ข้าว อ่าเป็นข้าว ข้าวนกเขาเล็กนะครับ ข้าวนกเขาเล็กนะครับ อ่ากล้องจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับ ก็คือเป็นข้าวนกเขาเล็ก ก็จะมีสีดำสีน้ำตาล สีสีขาวอะไรก็รวมๆมานะครับ ก็คือถ้าเป็นนกเขาชวาหรือนกเขาที่โตแล้วจะกินได้นะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันเป็นลูกนกนะครับ มันจะย่อยเปลือกนะครับ ย่อยเปลือกไม่ค่อยได้นะครับ มันใช้เวลานานนะครับ ในการย่อยเปลือก เปลือกของไอ้เจ้าเม็ดข้าวนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องไปบดนะครับ ไปบด บดนะครับ ใส่ครก ตำเบาๆนะครับ เพื่อให้เปลือกมันแตกนะครับ แล้วก็ ใช้ลมเป่านะครับ ฝัดฝัดเอาเปลือกมันออกนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ มัน ฝัดเปลือกออกไปแล้ว มันก็จะเหลือแต่เม็ดในประมาณนี้นะครับ เม็ดในละเอียดละเอียดนะครับ ก็นี่คือข้าวนะครับที่ผมให้นะครับ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำ ส่วน ไอ้เจ้าหลอดนะครับ เจ้าหลอดนี่ หลอดก็ตัดนะครับ ตัดเป็นปากฉลามนะครับ ตัดเป็นปากฉลาม แต่ว่าอย่าให้แหลมนะครับ ตัด ตัดปลายทิ้งนิดนึงนะครับ ทั้งสองอันนะครับเหมือนกันนะครับ เป็นของข้าวกับของน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ผมจะเอาลูกนกนะครับ เอาลูกนกมา นี่นะครับ ตัว ตัวก็ต้อยเดียวนะครับ น่าจะ พึ่งไม่เท่าไหร่นะครับไม่กี่วันนะครับ ก็คือเจ้าตัวเนี้ยมาได้สองวันแล้วนะครับ นี่เป็นวันที่สองก็พอดีว่างก็เลยลองอทำคลิปนะครับเพื่อ เพื่อใครที่นะครับใครที่ไป มีลูกนกตกลงมานะครับ บางทีมันจะไปอ่าอีกา อ่านกอีกาบางทีมันชอบกินลูกนกนะครับมันก็จะไปหาตามรังนะครับ
ปกติก็ส่วนใหญ่มันจะมีสองตัวนะครับถ้าเกิดว่ามันจะโดนอีกากินนะครับมันก็จะโดนตัวหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ามันก็เหมือนว่ามันมันมองดูว่าสถานการณ์ไม่ดีนะครับบางทีมันก็ อาจะหนีนะครับหนีออกจากรังนะครับบางทีมันก็เลยก็เลยตกลงมาอยู่ด้านล่างนะครับพ่อแม่มันก็หาไม่เจอนะครับ
ก็คือนี่นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดอาการมันหิวนะครับถ้าเกิดเอานิ้วอย่างเงี้ยมันจะ มันจะไซไซนิ้วนะครับแล้วมันก็ จะ อันนี้ไม่ค่อยหิวนะครับป้อนหลายทีแล้วนะครับ เห็นหรือเปล่า มันจะมันมันจะเหมือนมันจะไซไซนะครับนั่นก็คือมันหิวครับมันจะไซ อ้าวแล้วก็นะครับ เจ้าตรงคอนี่นะครับตรงคอ เป็นอ่าเห็นเขาว่าเป็นกระเพาะนะครับกระเพาะข้าว นะครับ ถ้าเกิดเราป้อนไปแล้วตรงนี้ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ ก็ถ้าเป็นลูกนกอย่าป้อนทีนะครับ ก็คือป้อน อ่าประมาณสัก สอง สองสามชั่วโมงป้อนไอ้นั่นน่ะนะครับข้าวตัวนั้นน่ะหลอดเล็กๆนะครับ ประมาณสองหลอดนะครับ โดยการจับนะครับจับที่ตรงคอนี่นะครับมันจะเป็นเหมือนกระเพาะนะครับถ้าเกิดมันแบบตึงๆหนักๆนะครับไม่แห้งไม่เวลานิ้วจิ้มไปไม่ชนกระดูกนะครับ นั่นก็คือมีข้าวอยู่ในนั้นนะครับอย่าไปป้อนมันเยอะนะครับมันจะจะตายเอานะครับเพราะว่ามันย่อยไม่ทันนะครับ เพราะโดยปกติแล้ว ถ้าเกิดพ่อแม่มันให้เองนะครับ มันจะมีสารอาหารบางอย่างที่มันขย้อนมาให้ด้วยนะครับซึ่งลูกนกมันอาจจะเอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับไปกินหรืออ่ามันอาจจะย่อยเร็วนะครับย่อยเร็วนะครับไปใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นข้าวดิบนะครับอย่างนั้นอ่ะ มันต้องใช้เวลานานในการย่อยนะครับยิ่งแล้วถ้าเกิดไปใช้ไอ้แบบเดิมที่ไม่มีอ่ายังไม่ได้เอาเปลือกออกนะครับยิ่งหนักเลยนะครับมันก็คือมันจะย่อยเปลือกไม่ค่อยได้นะครับลูกนก ก็เลยต้องไปตำมานะครับก็เดี๋ยว จะเป็นสอนวิธี อ่าให้ ให้ข้าวมันนะครับ ก็คือนะครับ จับนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมทำเลยนะครับ เดี๋ยวจะซูมที่ลูกนก อ่าเดี๋ยว ก็คือนะครับหลอดนะครับ นิ้ว นะครับนิ้วสามนิ้วนะครับ นิ้วชี้ นิ้วโป้งนิ้วกลางนะครับ โดยที่ นะครับ นิ้วกลาง กับนิ้วโป้งประคองหัวนะครับประคองหัวไว้ ส่วนนิ้วชี้ ก็คือคอยจับ จับ จับตรงปากให้อยู่นิ่งๆนะครับก็เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นชัดๆดีกว่า อ่านี่นะครับนี่ก็คือนิ้วโป้งนิ้วชี้จับปุ๊บ นะครับ อาจจะดูเหมือนทรมานนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ทำมัน อ่าวิธีผมนะคือก็คือ ต้องจับกอกนะครับอาจจะดูโหดร้ายนะครับแต่ยังไงก็ไม่ตายนะครับแต่บางคนอาจจะมีวิธีอื่นก็อ่าเป็นเหมือนว่าเป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับแต่ผม อ่าได้หลายตัวแล้วก็ไม่ตายนะครับ ก็คือจับเนี่ยหัว ปุ๊บ แล้วก็ เอา เอาอ่าเอาหลอดงัดปากบนขึ้น ปุ๊บเนี่ยพออ้าปากปุ๊บเราก็ค่อยๆกรอกค่อยๆกรอก พอให้ข้าวเสร็จปุ๊บเราก็ให้น้ำตามนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ตักข้าวนะครับ ติด ติดปลายหลอดนิดเดียวนะครับนี่ปลายหลอดนิดเดียวแต่แต่มันก็เยอะสำหรับนกนะครับ ก็คือให้มันไปลึกๆปุ๊บ จับช้อนหัวไว้ ให้ ปุ๊บแล้วก็ อ่าเอาหลอดง้างปากบนขึ้นพอปาก พอปากนกอ้าปุ๊บก็กรอกลงไปนะครับ อ่าหกไม่เป็นไรนะครับก็คือตอนนี้มันเคี้ยวงับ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  ตอนนี้มันจะแห้งไปนิดนึง เราก็ เอาน้ำนะครับ น้ำปลายหลอด น้ำติดปลายหลอดนิดเดียวแล้วก็จ่อไปที่ปากมันนะครับ มันก็จะกินปุ๊บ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 นะครับก็คือมันมันหิวน้ำด้วยแล้วก็ติดคอด้วยนะครับ ก็ แล้วก็จับตรงตรงกระเพาะข้าวนะครับก็คือตรงคอตรงด้านนอกนะครับ ถ้าเกิดว่าจับแล้วเหมือน ตึงๆนะครับตึงๆเหมือนมีก้อนอะไรอยู่ข้างในก็คือมีข้าวแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้เยอะจนจนปูดนะครับ เพราะว่าไอ้ข้าวที่เราให้เนี่ยมันย่อยช้านะครับย่อยช้าไม่เหมือนข้าวที่ให้แม่มันที่พ่อแม่มันให้นะครับ ก็เดี๋ยวลองอีกสัก หนึ่งหลอดนะครับ นี่นะครับ ตัก นี่ ตักมาประมาณปลายหลอดนะครับแล้วก็ค่อยๆเอาเข้าไปในหลอด นะครับแล้วก็จับลูกนกเหมือนเดิมสามนิ้วนะครับสามนิ้ว ประคองหัวไว้นะครับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ก็อยู่ที่ปากนะครับ เอาหลอดนะครับ หลอดงัดปากบนพอปากอ้าปุ๊บก็กรอกเข้าไปนะครับ อ่า พอกรอกเข้าไปปุ๊บน้ำตาม น้ำปลายหลอดนะครับ อ่าอ่าพอกินน้ำกินข้าวเสร็จปุ๊บ ทีนี้นี่ก็พักนะครับ พักมันเอามันไปใส่กล่องหรือใส่ลังอะไรไว้นะครับ ก็ อ่าถ้าเกิด เราไม่ได้สังเกตมันนะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดมันหิวนะครับมันจะร้องวีด วีดนะครับนั่นก็คือมันหิวนะครับ แต่ถ้าโดยปกติก็คือประมาณสัก สามนะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็มาให้ อ่าไอปลายหลอดที่มาให้แบบเมื่อกี้นี่นะครับประมาณสักสามนะครับสามหลอดสี่หลอดประมาณนั้นนะครับ แล้วก็หยุดพักไปรอ รอให้มันย่อยนะครับแล้วก็มาจับ จับตรงคอนี้นะครับถ้าจับแล้วเหมือนมีข้าวไอ้ที่เรากรอกเข้าไปนั่นแหละก็คือพอพอก่อนนะครับค่อยๆให้มันย่อยไปนะครับ ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันนะครับ จนกว่าขนมันจะผัด นะครับขนมันจะผัดแล้วมันจะเริ่มบินนั่นแหละมันถึงจะค่อยๆเริ่มกินข้าวเองได้ เราก็เอาข้าวตัวนั้นนะครับ อ่าไปใส่ในรังมันโรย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 แล้วก็มันจะค่อยๆเริ่มฝึกจิกนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่มันจิกเองกินได้ตอนนี้ก็คือ ปล่อยมันนะครับปล่อยให้มันกินเองได้ส่วนนะครับส่วนจะเอามัน อ่าไปปล่อย หรือเลี้ยงต่อก็คือต้อง พิจารณาดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นลูกนกที่เรา อ่าเราเลี้ยงตั้งแต่เล็ก มันเหมือนว่ามันจะหากินไม่เป็นนะครับมันจะหากินไม่เป็น ถึงมันจะหากินได้มันก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะ ไม่เหมือนว่าไม่เหมือนนกในธรรมชาติที่ว่าเวลาเห็นคนนะครับเห็นแมวนะครับมันจะบินหนีนะครับ แต่เนี้ยมันจะเชื่องกับคนซะแล้วนะครับมันจะไม่ค่อยกลัวคน แต่เนี้ยมันก็จะเป็นจุด นะครับจุดที่ล่อแมวนะครับมันก็คือ ถ้าปล่อยตามชุมชนหรืออะไรสถานที่เป็นบ้านเรือนเนี่ย มันมีโอกาสที่จะโดนแมวกินเยอะมากนะครับ แต่ถ้าไปปล่อยตามอ่าตามตามป่าห่างๆที่ไม่มีแมวไม่มีอะไรอันนั้นก็ยังพอได้อยู่นะครับ ก็ส่วนผมนะครับ ก็คือเลี้ยง <laughs> ก็คือเลี้ยงมันไปต่อนะครับ จน จนดูสถานการณ์ว่าถ้าเกิด มันโตแล้วแต่มันไม่เชื่อง อ่ะอันนั้นอ่ะมีโอกาสที่จะปล่อยได้นะครับ เหมือนว่าถ้ามันโตจิกกินข้าวอะไรเองได้แล้วปุ๊บเดินผ่านกรงปุ๊บบินกรงแทบแตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่เชื่องอันนั้นอ่ะมีโอกาสที่จะรอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่าผ่านกรงปุ๊บกระโดดเข้าหาแล้วขันใส่ อันนั้นอ่ะโอกาสที่จะโดนแมวกินถ้าเกิดเราไปปล่อยเยอะนะครับ ก็คือ ถ้าดูแล้วเลี้ยงแล้วเชื่องก็เลี้ยงมันไปจนตายนะครับถ้าปล่อยไปก็คือตายนะครับอุตส่าห์เลี้ยงมาจนโตได้ก็ ก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ว่ายังไงก็ช่วยให้มันรอดได้นะครับ ยังไงก็ คลิปนี้นะครับ ก็ เหมือนว่า ช่วยนะครับช่วยสำหรับคนที่ไปเจอลูกนกนะครับตกมาแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เออจับนกใส่กล่องใส่ลังแล้วเอาข้าวโรยมันไม่กินนะครับ ยังไงมันก็ตาย สามสี่ วันมันก็ตายนะครับ ไม่กินข้าวมันไม่จิกกินเองแน่นอนนะครับ มันจะจิกกินเองได้ก็ต่อเมื่อมันเริ่มฝึกบินนะครับมันก็จะตามแม่มันถ้าเป็นธรรมชาติ มันจะออกจากรังนะครับมันจะออกจากรังมันจะบินตามแม่มัน แต่ว่าในช่วงแรกอ่ะแม่มันก็สอนนะครับแต่มันยังหากินเองไม่ได้หรอก ตอนที่มันบินตามแม่มันไปนะครับแม่มันก็ยังป้อนอยู่นะครับ แต่ว่าหลังจากออกจากรังไปแล้วประมาณสักสามวันนะครับ สามถึงสี่ วัน มันจะเริ่มดูแม่มันและจิกกินกินเองได้พอกินแล้วก็อ่าอย่าลืมดูอีกอย่างหนึ่งนะครับนก อ่ามันมีนกกินพืชกินเมล็ดพืชครับนกกินเนื้อนะครับไอ้นกกินพวกหนอนพวกแมลงก็อย่างเช่น อ่านกเอี้ยงนะครับนกเอี้ยงนกกาเหว่านกอะไร อ่าต่างๆที่ไม่ใช่ตระกูลพวกนกเขานะครับมันก็จะเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็ต้องไม่ใช่อาหารพวกนี้นะครับ อาจจะไปเป็นพวกอาหารเม็ดนะครับที่เขาเลี้ยงนกเอี้ยงนะครับเม็ดเขียวๆเม็ดสีส้มๆเอามาแช่น้ำให้มันนิ่มแล้วก็มากรอกนะครับนั่นก็คือพวกตระกูลนกเอี้ยงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกตระกูลนกเขานะครับเขาชวาเขาใหญ่นกพิราบเหมือนกันหมดนะครับก็คือ วิธีผมก็คือกรอก จับกรอกปากเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่รออะไรครับจับกรอกให้กินอย่างเดียวนะครับก็คือยังไงก็รอดนะครับก็คือบังคับไม่ให้ตายนะครับ ก็คือเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าเกิดมันร้องวีดวีดวีดนั่นคือมันหิวเข้าไปมาป้อนมันแล้วก็จับดู อ่าถ้าปุ๊บมีกระเพาะเหมือนมีข้าวก็พอก่อนไม่ต้องเยอะอย่าให้เยอะมันย่อยไม่ทันนะครับเดี๋ยวมันจะเหมือนว่ามันถ่ายไม่ได้ตายนะครับ ค่อยๆให้มันถ่ายถ่ายเอ่อเหมือนว่าย่อยแล้วก็อ่าถ่ายออกนะครับ อย่าให้เยอะ อ่ายังไงก็เดี๋ยวขอจบ คลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้นะครับฝากไว้สำหรับคนที่อยากเลี้ยงเวลาเจอนกนะครับเจอลูกนกตกจากรังนะครับถ้าเป็นนกเขานะครับ
อ้อก่อนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวขอฝาก การแก้วิธีที่ว่าลูกนกไม่ย่อยนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเลี้ยงเลี้ยงไปนะครับบังเอิญให้อาหารเยอะเกินไป หรือให้อาหารแบบ ผิดประเภทไปนะครับ นกนะครับ มันจะย่อยไม่ทันนะครับ มันจะ เหมือนเหมือนว่านกมันจะซึมซึมนะครับ ซึมซึมแล้วก็เหมือนไม่ร้องไม่ไม่ค่อยขยับตัวหัว หัวจะทิ่มนะครับ หัวจะทิ่มตลอดนะครับ แล้วก็เมื่อเราไปจับที่ตรงกระเพาะนะครับ หรือตรงแถวแถวคอนะครับ มันจะเป็นก้อนแข็งๆนะครับนั่นนั่นก็คืออาหารมันไม่ย่อยหลายวันเข้าปุ๊บมันจะค่อยๆแข็งนะครับ ถ้าเป็นนกแก้วนะครับ นกแก้วหรือนกอะไรที่คนเลี้ยงปกตินะครับ เขาจะใช้สลิงนะครับ ดูด ดูดอาหารพวกนั้นออกมานะครับ ดูดดูดอาหารพวกนั้นออกมานะครับ แล้วก็มาผสมยาฆ่าเชื้อนะครับ เข้าไปล้างนะครับ แล้วก็รอดูอาการนกก่อนนะครับ ถ้าเกิดอาการมันดีขึ้นก็จะค่อยๆป้อนอาหารใหม่นะครับ ส่วนถ้าเป็นเจ้านกเขานะครับ เคยไปดูตามในคลิปนะครับ เขา อาบอกว่า อ่าอย่าเลี้ยงนะครับ อย่าเลี้ยงในห้องแอร์นะครับ มันมันมีผลต่ออุณหภูมิในการย่อยอาหารนะครับสำหรับเจ้านกเขานะครับ ก็คือถ้าอากาศอาหารอากาศเย็น มันจะไม่ค่อยย่อยนะครับ มันจะย่อยช้าช้ามากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีแก้ที่ว่าเคยผมเคยแก้ก็คือ เอาลูกนกนะครับ ก็คือไป ใส่กรงนะครับ แล้วก็ไปวางให้โดนแดดนะครับ ประมาณสัก สิบ นาทีนะครับ สิบ นาทีแล้วก็เอาเข้ามานะครับ แล้วก็ หยอดนะครับ ให้น้ำอุ่น ให้กินน้ำอุ่น ไม่อย่าร้อนมากนะครับ ก็คือน้ำร้อนแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็เอามือแตะๆดูว่ามันอุ่น ค่อยๆป้อนทีละนิดนะครับ จะป้อนที ป้อนนิดนึงแล้วก็ปล่อยมันนะครับ ปล่อยไปอ่าป้อนสักไอ้ที่ผมอธิบายก็คือประมาณปลายหลอดนะครับ พอปลายหลอดแล้วเราก็เว้นห่างไปสัก อ่าชั่วโมงถึงสองชั่วโมง แล้วก็มาให้น้ำอุ่นใหม่นะครับ ปลายหลอดเช่นเดิมนะครับ อย่าให้อาหารนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีอาการที่ว่าเสื่องซึมหัวตกนะครับ และจับที่กระเพาะมีแข็งๆนะครับ ก็คืออาหารไม่ย่อยแน่นอนนะครับ ก็คือทำทำอ่า ที่ว่าเอาไปตากแดดประมาณสิบนาทีนะครับ เหมือนว่าให้ระบบเผาผลาญเริ่มทำงานนะครับ ก็คือตากแดดปุ๊บ แล้วก็เอากลับเข้ามาในร่มนะครับ อุณหภูมิห้องปกตินะครับ แล้วก็น้ำอุ่นนะครับปลายหลอดหยอดให้มันกินนะครับ อ่าหรือหลักๆอ่าน้ำนี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกรอกนะครับ น้ำนี่ก็คือจะให้มันมันกินของมันเองก็คือใส่หลอดแล้วก็เอาหลอดไปใกล้ๆปากมันนะครับ มันก็จะไซน้ำถ้าเกิดมันอิ่มน้ำปุ๊บมันก็จะไม่กินอีกเลยนะครับ อย่าเหมือนข้าวนะครับ อย่าไปกรอกนะครับ การจะกรอกข้าวก็คือต้องดูอาการของนกด้วยนะครับ ว่ามันหิวจริงนะครับ ไม่ใช่นึกถึงเวลาจะกรอกก็คือกรอกไม่ใช่นะครับ ก็คือต้องดูอาการมันด้วย ถ้าเกิดมันร้องวีดวีดวีดตีกระปิอ่ากระพือปีก แล้วก็ปากไซส์ไซส์ตามมือนะคือมันหิวจริงนะครับ ก็คือฝากไว้สำหรับอาการของนกที่ อ่าอาหารไม่ย่อยนะครับ ถ้าเป็นนกเลี้ยงนกแก้วนกอะไรนี่มีราคาปุ๊บเขาจะมีวิธีการนะครับ การใช้สลิงดูดของเก่าออกนะครับ แล้วก็ล้างกระเพาะด้วยอ่าเหมือนเหมือนยาฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ค่อยๆดูอาการนก ถ้าดีขึ้นก็ให้อาหาร ถ้าเป็นนกเขานี่ก็คือ อาจจะไม่ทำถึงขนาดนั้นนะครับ หรือบางคนทำผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่านกมันปากเล็กมาก ถ้าจะใช้ก็คือต้องเป็น อ่าสลิงดูดเสลดนะครับ เบอร์เล็กมากนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอาสายยางไปตรงกระเพาะดูดนะครับ ดูดเม็ดข้าวดูดอะไรออกมาจนหมดนะครับ แล้วก็ อ่ารอดูอาการมันนะครับ ถ้าอาการดีขึ้นก็ค่อยๆให้น้ำอุ่นก่อนนะครับ ให้น้ำอุ่นไปช่วยนะครับ อ่ายังไงก็ฝากไว้สำหรับอ่าคน ที่ว่าเจอนกนะครับ เจอนกหล่นที่บ้านหรืออ่าไปโค่นต้นมงต้นไม้นะครับ แล้วมันมีลูกนกไม่รู้จะทำยังไง ก็เผื่อเป็นอ่าวิธีช่วยวิธีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ